สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน วันนี้พ่อเพลินจะพามาดูรถครับ MG สาม นะครับ รุ่น V V อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ นี่เป็นโลโก้ MG สาม iSmart นะครับ เป็นรุ่นท็อป อันนี้จะเป็นกระจกนะครับ ไฟเลี้ยว อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ ตัวหลอดไฟ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะครับ ข้างในรถว่าจะมีอะไรบ้างครับ ฟังก์ชันของรถ MG สาม ประตูจะเป็นระบบ unlock นะครับ ถ้าเราปิดแล้วจะล็อกอัตโนมัติเลยนะครับ เดี๋ยวเพลินจะลองเสียบกุญแจดูนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าไมค์นะครับ พวงมาลัยฟังก์ชัน
Welcome.
นี่เป็นหน้าจอนะครับ อันนี้จะเป็นบวกนี่ก็คือเร่งนะครับ นี่ครับเร่ง เร่งเสียงวิทยุ ลบก็คือผ่อนนะครับ สตาร์ท อันนี้ก็คือไม่มีเสียงครับ ปิดเสียงครับ อันนี้จะเป็นเดินหน้า หาคลื่น อันนี้ก็ถอยหลังครับ หาคลื่น มันจะเป็นที่เปิดแอร์ครับ อันนี้จะเป็นระบบ คำสั่งเสียงนะครับ เพิ่ม พัดลมแอร์ ใช่ครับ เดี๋ยวเรามาฟังก์ชันฟังดูอีกที เพิ่มลมแอร์ เนี่ย เนี่ยเพิ่มให้แล้วครับ อันนี้จะ อันนี้จะเป็นสลูปครับ เป็นระบบไฟฟ้าครับ เนี่ยครับ สลูป ปิดเปิด อันนี้ก็จะเลื่อนเข้าเองแล้วครับ เดี๋ยวเวลาปิดตัวนี้ครับเราก็จะดึงมาครับ แต่ถ้าเป็น เวลาเปิดนะครับมันจะเลื่อนไปไปหมดเลยครับ นะครับเลื่อนไปพร้อมกันเลย อันนี้ปิด ระบบเกียร์ครับ มาดูระบบเกียร์กัน จะเป็นระบบเกียร์สี่ speed นะครับ ก็จะมี P R N D แล้วก็ S เป็นเกียร์สี่ speed ตัวนี้เบรกมือครับ ตัวนี้เชื่อมต่อด้วย iSmart นะครับ iSmart สามารถฟังเพลงออนไลน์ได้ครับ โทรและโทรศัพท์ได้ครับ แล้วก็เป็นระบบนำทางได้นะครับ เนี่ยครับนำทาง ว่าเราจะไปจุดไหน เนี่ยครับ ค้นหาเส้นทาง ที่อยู่ เราก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ นี่ครับไปน้ำตกตาลโตน เมืองชัยภูมิ ตัวนี้ถ้าเราสตาร์ทนะครับ มันจะล็อกเลยนะครับ เนี่ย กดล็อกก็ได้ครับ แต่ถ้าเวลารถวิ่งอะไรมันจะล็อกเองนะครับ ตัวนี้ปลดล็อก ตัวนี้กระจกลงครับ ก็จะมีฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งตรงด้านนั่งนะครับ กระจังหน้าครับ อันนี้เบาะ จะเป็นเบาะหนังครับ พี วี ซี ผสมผ้า จะเป็นแบบนี้ทุกรุ่นเลยนะครับ เบาะ ด้านหลังครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังครับ นี่ครับ ที่ใส่ด้านหลังกว้างมากเลยครับ ตัวนี้ถอดได้นะครับ นี่ครับ ถอดล็อกได้เลย ทางใต้ครับ ตัวนี้ที่เติมลม แล้วก็น้ำยาครับ น้ำยากันซึมกันรั่วของ ยางรถนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ